To the Etihad Stadium.
สวัสดีครับท่านผู้ ชมครับ
Please welcome to the pitch Crystal Palace
ก็จีซี Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
and your Manchester City.
เกมนัดที่ ยี่สิบสามของฤดูกาลนะครับ
Manchester City line up today. Number twenty-seven, João Cancelo.
แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ เล่นที่เอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซครับ
Number five, John Stones.
วันนี้ในส่วนของการบรรยายท่านผู้ชมอยู่กับผมก๊อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Number twenty-five, Fernandinho. Number twenty-two, Benjamin Mendy.
ก่อนอื่นนะครับไปขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับกับห้า
Number twenty-one, David Silva.
จี เบ็ท King ครับ add ไลน์ไปที่
Number seventeen, Kevin De Bruyne.
แอทห้าห้า จี เบ็ทตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กับบริการเกมกีฬาที่เยอะที่สุดสูงสุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Number twenty-six, Riyad Mahrez.
นะครับ
Number ten, Sergio Aguero.
ซิตี้ตอนนี้ขึ้นมาเป็นรองจ่า ฝูงแล้วนะครับ
And number seven,
มี สี่สิบเจ็ด คะแนนครับมานี่นี่คือ
Raheem Sterling.
สิบเอ็ดตัวจริงครับ ของฝั่งซิตี้ผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันครับ แผงหลังเจ้าคานเซโล จอห์นสโตน เฟร์นันดินโญ เบนจามินเมนดี้ครับ แดนกลางครับ มีทางด้านดาวิดซิลบา โดรดี้ เควินเดอบรอย และตัวรุกครับริยาดมาเลส ราฮิมสเตอร์ลิง และเซโอกุนอาเกโร ก็ตามหลังลิเวอร์พูลจ่าฝูงอยู่ สิบสี่ คะแนนนะครับ ส่วนพาเลซอันดับ เก้า ยี่สิบเก้า คะแนน ส่วนผู้มาเยือนครับผู้รักษาประตูเป็นไวต้าครับ แผงหลังเจลวอร์ด ทอมคอมกิน แกรี่เคฮิล เฟดิกฟานดันโฮ ด้านกลาง มิเฟซาฮาส คุยาเต้ มิริวิต แม็กคาเทอร์ แอนดรอสทาวเซน และหน้าเป้าใช้ทางด้านเจเดนอายิวนะครับ ถ้าหากว่าซิตี้ชนะเกมนี้ครับ ก็จะขยับตามหลัง สิบสี่ คะแนนเหลือ สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ลิเวอร์พูลก็จะลงเล่นที่หลังทำศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อ่าครับ เกมกำลังจะเริ่มครับ อ่าครับ เกมเริ่ม ซิตี้จากซ้ายไปขวาครับ หรือว่าจะไล่บี้ลิเวอร์พูลจากฝูงเหลือ สิบเอ็ด แต้มได้หรือไม่นะครับ สเตอร์ลิงจ่ายติดลูก้ามิลิวิส คุยาเต้ขึ้นมา เจวอร์ด ซาให้มาให้คุยาเต้แล้วครับ แมคคาเทอร์ อืมอาเยลไม่ผ่านแฟร์นันดินโญ อาเกโร เดอบรอยครับ อาเกโรให้เดอบรอย สเตอร์ลิงทำทางแล้ว สเตอร์ลิงกลับเข้ามาซิลบาไหลไหลให้อาเกโรฉลับเคฮิลแล้ว เป็นมาเลส โอ้โห มาบอลมาฉลับเข้าทางริยัดมาเลสเลยครับ หนึ่งศูนย์ โอ้เพียงแค่ หก นาทีแรกครับ แมนซิตี้ขึ้นนำครับ โอ้โห เดี๋ยวดูกันอีกทีครับ อ่า จอดตรงกลาง อาเกโร ด้วยความที่ฉลับมานะครับ แล้ว เข้าทางมาเลสเลยครับ เสียบไม่อยู่ครับ ฟานดันโฮ แปรยัดเสาแรกเข้าไปเลยครับ โอ้โห โกต้าก็ไม่ทันได้ระวังเลยครับ แม่ได้เฮก่อนเลยครับ ทางด้านเป๊ปกวาร์ดิโอล่า หนึ่งศูนย์ ครับ โดยริยัดมาเลส เกมที่แล้วนี่ โอ้ฟอร์มโหดมากครับซิตี้บุกไป
Number twenty-six,
ถล่มแอสตันวิลล่าได้หกประตูต่อหนึ่งนะครับ
Riyad Mahrez.
จริงๆนำถึง หกศูนย์ ด้วยแต่ว่ามาเสียจุดโทษช่วง ท้ายเกมครับเรียกว่าช่วงทดเวลาเลยล่ะครับ บอลยาวครับ ทางขวามาเลสอาเกโร มาที่มาเลส เจ้ากาเซโลครับมาเลสเข้าในมาซิวาอาเกโรแล้วซัด <laughs> เวต้าได้ออกแรงเซฟแล้วครับ ปัดทิ้งออกไปครับลูกเตะมุมของซิตี้ครับ กดเรียดครับแต่ว่า เวต้าก็พุ่งทันแล้วครับ ลูกเตะมุมของแมนซิตี้นะครับโดย เควินเดอบรอย เปิดมาติด ทางด้านเจอวอร์ดครับมาเลสหนุนไปติดแอนดรอสทาวเซนแอนดรอสทาวเซนก็ติดจอห์นสโตนแล้วครับ บอลของซิตี้แฟร์นันดินโญ่ครับ ซิลบา ซิลบายังไม่ให้ใครครับ เสื้อดำเต็มไปหมดเลยครับไม่ใช่เมนดี้ โดรดี้ อาเกโรแล้วยิง <laughs> หลุดกรอบออกไปนะครับว่าได้มีโอกาสทำประตูต่อเนื่องนะครับของทางแมนซิตี้ ไปเข้าเท้าซ้ายครับก็อาจจะไม่ ไม่ใช่เท้าที่อาเกโรถนัดนะครับ หลุดกรอบออกไปครับยัง หนึ่งศูนย์ เท่าเดิมนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเปิดฉากมานี่เป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ได้ลุยใส่เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ได้ประตูนำอย่างรวดเร็วด้วยครับทางด้านแมนซิตี้ อายิวมงดักได้ครับให้ทาวเซน กลับไปที่อายิว ที่ว่างอ่าครับมิโลเยวิชอายิวทะลุทะลุมาติดเจ้ากาเซโลแล้วครับ เดอบรอย ผู้สินเป่าว่าซิตี้ฟาวครับลูกฟรีคิกของ คริสตัลพาเลซ เกมแรกที่เจอกันที่ บ้านของพาเลสเนี่ยซิตี้บุกไปชนะ สองศูนย์ นะครับ บอลฟรีคิกลึกถึงเอเดอร์สันแล้วครับ ส่วนฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโอ้ถ้า แฟนซิตี้จำฝังใจนะครับ สิบสี่ เมษายนปีที่แล้วครับ เอาขออภัยยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันสิบแปด ครับ เกมนั้นเนี่ย ซิตี้แพ้คารังต่อพาเลสนะครับ สองประตูต่อสาม สองครั้งล่าสุดนี่ก็ เป็นแมนซิตี้ที่ชนะพาเลสได้นะครับ สิบสี่ เมษายนปีที่แล้วนี่ สามหนึ่ง นะครับ ลูกทุ่มของ แมนซิตี้ครับ ไม่ใช่แมนดี้ เดอะบรอยครับให้โรดี้ ซิลบ้า จ่ายติดฟาดันโฮออกมาที่อดอททาวเซนแล้วครับ แมคคาเทอร์ มิโลเยวิส แมคคาเทอร์อาร์อาร์ยูไปที่แมคคาเทอร์ อดอททาวเซน ฟาดันโฮจ่ายติดคาเซโลอาร์อายูเปิดแล้วลึกไปถึงเอเดอร์สันแล้วครับ แล้วโอ้บอลไม่ดีอาซาฮาดักได้ครับมิโลเยวิสคุยเต้ มิโลเยวิสมาที่แมคคาเทอร์ <laughs> ว่าไม่หนักหน่วงแล้วครับเข้ามือเอเดอร์สัน แฟนโยครับให้โรดี้ เจ้าคาเซโลครับ โรดี้ เจ้ากันเซโล จิมมา มาเลส อาเควโร ทางขวาครับเจ้าคาเซโล ซิบา อืมฉลับแมคคาเทอร์แต่ยังได้อยู่ครับซิตี้โรดี้โดนเสียบโดยคุยาเต้แต่ว่าบอลยังไม่ไปไหนนะครับโรดี้ให้เดบรอย แต่ไม่ผ่านมิโลเยวิสอาคุยาเต้ ดูสิทางด้านพาเลจะสวนซาฮาคุยาเต้แมคคาเทอร์ครับมาที่อาเยล ซิตี้ก็มาแพ็กแน่นอาอาเยลทะลุอาร์ทาวเซนติดเจ้ากันเซโร่แล้วครับ แล้วซิตี้จะโต้กลับแล้วครับ โรดี้ เดบรอย ไปที่โรดี้ มาเลส มาเลสจิ้มไม่ผ่านแมคคาเทอร์อาฟานันโฮครับ วางยาวติดเมนดี้ บอกกระโดดมาที่สเตอร์ลิงนะครับมา เดบรอย โรดี้ ปั่นติดมิโอเยวิสอ่าครับ คุยเต้ให้ซาฮา ความเร็วหนีเมนดี้ได้ครับวิฟซาฮา ซาฮา
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
เปิด เสาแรกติด จอห์นสโตน มาที่โรดี้ครับเมนดี้ ทดสามนาทีนะครับในครึ่งแรกสเตอร์ลิง ให้ที่อาเกโรสเตอร์ลิงย้อนกลับมาครับให้อาเกโร ซิลบา ไม่ผ่านเคฮิลนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกครับ แมนซิตี้ครับนำคริสตัลพาเลซอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับประตูขึ้นนำตั้งแต่หกนาทีแรกครับจากอุยัตมาเรสนะครับ เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกนะครับ ช่วงพักครึ่งนะครับเดี๋ยวเราไป ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับ กับ ห้า จี Bet King ครับ แอดไลน์ไปที่ แอท ห้าห้า จี bet ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ กับบริการเกมกีฬาที่เยอะที่สุดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เป็นจังหวะประตูขึ้นนำด้วยความ ถือว่ามีโชคด้วยนะครับ ฝั่งซิตี้ บอลกระโดดมาแล้วฟานนันโฮเองเนี่ยก็ สไลด์ไม่โดนบอลนะครับ พอไม่โดนบอลเนี่ยก็เข้าทางมาเลสเลยนะครับ ได้ ยิงลูกนี้เข้าไปนะครับ แล้ว หลังจากนั้นซิตี้ก็มาต่อครับ จังหวะนี้ของทางอาเกโรครับ ไม่ผ่านเกวต้า แล้วอีกครั้งหนึ่งครับ โดยอาเกโร ไม่เข้ากรอบครับ นี่เป็นไฮไลท์ครึ่งแรกจบที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ครับมาที่เอติฮัดสเตเดียมกันต่อครับ ชมเกมในครึ่งหลังครับ ระหว่างแมนซิตี้กับ คริสตัล พาเลซครับ ครึ่งแรก เจ้าถิ่นนำหนึ่งศูนย์เดอบรอยช้าครับ โดนฉก มาที่เคฮิล ปันนันโฮครับ ลูก้าเมนูเยวิส อาร์ทาวเซน ออกข้างลูกทุ่มของพาเลส มิโลเยวิชจิ้มมาหาครับแมคคาเทอร์กลับไปที่มิโลเยวิชแมคคาเทอร์อีกครั้ง ทะลุมาน้ำหนักไม่ได้ครับ ติดเจ้ากาเซโลจอห์นสโตนให้ซิลบาแล้วครับดับรอยเดวิดซิลบา มาเลส อาเกโร ทางขวามาเลสทะลุทิ้งมาติดทอมคิสแล้วครับปันโฮมิโลเยวิช น้ำหนักเข้าเหลี่ยมโรดี้แล้วโรดี้แม่จ่ายนี้ก็ติดมิโลเยวิชออก
Substitution for Manchester City,
ข้างนะครับ ลูกทุ่มของ
coming off the pitch,
แมนซิตี้
number twenty-six, Riyad Mahrez. Coming onto the pitch,
อื มเป๊ปถอด
number twenty,
มาเลสออกครับโอ้โห
Bernardo Silva.
แล้วส่ง เบโดซิลบานะครับ งัดติดอายิว ลงมาช่วยแล้วครับ คุยเต้ คุยเต้เลือกขวาเจอบอดไม่ผ่านไม่ใช่เมนเมนดี้สเตอร์ลิงสเตอร์ลิง ไปแล้วครับสเตอร์ลิงแล้วไหลติดทอมคินส์ เจวอด ซาฮา เบียดเหลี่ยมนี้สเตอร์ลิงถึงก่อนครับไปที่ไม่ใช่เมนดี้แล้วครับดับรอยสเตอร์ลิง อาเกโรไม่ผ่านคุยาเต้แล้วครับ บอลของพาเลสอีกครั้ง วอร์ด วางมาให้อายิวไม่ล้ำนะครับมายิว อือหือตอกส้นอาซาฮาโอจับบอลไม่อยู่แม่ เราก็เสียบอลไปเลยครับ ซิตี้จะโต้โต้ไม่ได้ อืมส่งอิงคายกโดกันครับแทน ดาวิดซิลบานะครับ เปลี่ยนอีกคนนะครับของทางซิตี้เปลี่ยนสองแล้วนะครับ โรดี้ มาที่โกโดการนะครับ โกโดการข้ามมาที่สเตอร์ลิงได้ด้วยสเตอร์ลิงจิ้มจิ้มมาที่เดอบรอยแล้วไหลต่อไหลต่ออาเกโรหาเหลี่ยมแล้วเปิดตักเสาแรกโอ้โหโกโดการโอ้ลงมานี่ยิงได้เลยนะครับ สองศูนย์ ที่แมนซิตี้ทิ้งห่างออกไปครับ โอ้โห โอ้ได้แบบง่ายๆเลยครับแมนซิตี้เดี๋ยวดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับโอ้ลงมาสัมผัสแรกเป็นประตูเลยครับของทางกุโดการดูเดอบรอยให้อาเกโรแล้วจังหวะตักน้ำหนักได้เลยนะครับโอ้ตอนแรกเนี่ยตอนที่เราดูเนี่ยเหมือนจะน้ำหนักอาจจะขาดไปหรือเปล่าแต่ว่ามันพอดีเป๊ะเลยนะครับ เสาแรกแล้วกุโดการโอ้โห ยิงด้วยซ้ายไม่ต้องจับเลยนะครับ สัมผัสแรกแล้วก็เป็นประตูครับอิงไคลกุโดการ สองศูนย์ ครับ แมนซิตี้ทิ้งห่างออกไปแล้วครับนาทีที่หกสิบห้านะครับ ครีเอเต้ แฮคคาเทอร์อืมจ่ายเสียแล้วครับสลิงให้เดอบรอยนะครับ อาเกโร เมโลซิบา กโดการไม่ผ่านแกรี่เคฮิลนะครับ เวลยีวิส อดอททาวเซนมาที่ฟาดันโฮ อดอททาวเซนไปแล้วครับอดอททาวเซนบอลขนานเส้นอดอททาวเซน ไปแล้วครับแล้วเปิดเปิดที่เป้าติดเฟรนิโย เดบรอย ซิตี้จะโตกลับครับอาเกโรเพื่อนทำทางครับไม่ผ่านทอมคินส์ทอมคินส์ก็จ่ายติดเดบรอยอ่าครับ อาเกโรเดบรอยวิ่งไปแล้วแต่ว่าไม่ผ่านก็ได้เคฮิลโอเฟอร์สิน
Substitution for Crystal Palace
น่าจะเป็นฝั่ง ซิตี้ฟาวนะครับ
coming off the pitch,
แล้วซิตี้เปลี่ยน
number two,
อีกคนแล้ว
Joel Ward.
อาเจริโยครับแทนเบนจามินเมนดี้ส่วน
Coming onto the pitch, number thirty-four,
พาเล ส่ง
Martin Kelly.
มาร์ตินเคลลี่ครับแทนโจเอลวอร์ดนะครับ อาเจริโย มาที่สเตอร์ลิงนะครับ สเตอร์ลิง รอเพื่อนเติมครับ เข้ากลางโรดี้ แต่ยังได้ครับมาที่อาเกโร แล้วทะลุมาที่เควินเดอร์บรอยจิต ทอมคิสนะครับเคลลี่ มายามาให้แมคคาเทอร์ เปลี่ยนแล้วครับแล้วดูความเร็วแล้วเอเดอร์สันออกมาแบบนี้แล้วถึงก่อนครับโอ้โห
Substitution for Crystal Palace
ลูกทุ่มของพาเลส
coming off the pitch, number nine,
พาเลส เปลี่ยนอีกคนครับ
Jordan Ayew, to be replaced by
คอนอร์วิกแฮมครับ
number twenty-one, Connor Wickham.
แทนจอร์แดนอายิว เทาเซนทุ่มมาครับมิโลเยวิช ล้ำหน้าแล้วครับแอนดรอสเทาเซน ตวัดทุ่มแล้วตวัดกลับมาถือว่า นะครับของซิตี้กลับเข้าลายเร็วเลยนะครับ ทำให้ล้ำหน้าไป บอลยาว แมคคาเทอร์เก็บมาที่ลูก้ามิโลเยวิช พลิกแล้วจิ้มมาวิกแฮมตวัดไปติดเจ้าคาเซโร่แล้วครับ แฟร์นันดินโญ วางมา อาเกโรถึงก่อนนะครับ สเตอร์ลิงกลับไปที่อาเกโร กุโดกันอาเกโรกุโดกันติดคุยาเต้อาคุยาเต้จะสวนแล้ววิกแฮม วิกแฮม เลือกทางซ้าย แฟร์นันโญตีลังกาเคลียร์ออกมาเลยนะครับ ฟานันโฮ เคฮิว จ่ายเสียติดอาเกโรแต่ว่าซิตี้ก็สวนเร็วไม่ได้นะครับ กุโดกัน คานเซโลให้เวโรซิบาต่อส้นมากุโดกัน
Etihad Stadium,
กุโดกัน
will you please give a round of applause
เวโรซิบาล้ำหน้าแล้ว
for today's
ครับแม่
man of the match, number ten, Sergio Aguero.
พิชิคุยาเต้ออกครับแล้วส่งทางด้านวิกเตอร์คามาลาซ่าครับ เปลี่ยนตัวคนสุดท้ายของคริสตัลพาเลซ บาลันโฮ วิกแฮม ได้อยู่ครับแล้วทาเซนไปที่ วิกแฮม
The referee has indicated there will be a minimum
จ่าย ติดเดอะบรอยกุโดกัน
three minutes of added time.
ที่ว่างสเตอร์ลิงทางซ้ายครับสเตอร์ลิงโยกไปได้สเตอร์ลิงสเตอร์ลิงแล้วโอ้ ลูกนี้โอ้โห ใบเหลืองอย่างต่ำแล้วครับเจมส์ทอมคินส์ อ่าคือจังหวะนี้ คือช้าไปแล้วครับ มันเป็นจังหวะเสียบเข้าพรวดใส่เลยครับโอ้โห มันจะง้างเท้าเปิดครับสเตอร์ลิง โลฟรีคิกของแมนซิตี้ ไม่น่ามีปัญหาครับสามแต้มสำหรับแมนซิตี้แต่ว่า จะมีลูกที่สามหรือไม่นะครับ ของทางซิตี้ อาเกวโรเปิดเสาสองเก็บได้ไปโรซิบาแล้วให้เดอบรอยโอ้โห กดไม่ลงแล้วครับเควินเดอบรอย ฉลับหรือเปล่าไม่ฉลับนะครับ แหมข้ามคานออกไปเองครับเควินเดอบรอย เวต้าครับสั้นๆกับทอมคินส์ แล้วก็จบเกมครับ แมนซิตี้ครับเอาชนะคริสตัลพาเลซได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ สองประตูจาก ริยัดมาเรสและอินไคกุนโดการนะครับ ก็มาลุ้นกันครับ ของจริงวันเสาร์ ที่จะถึงนี้นะครับวันเสาร์ที่สิบแปดมกราคมครับเวลาสี่ทุ่มนะครับ ก็ ลุ้นว่าซิตี้ จะไล่บี้ลิเวอร์พูลให้มันแต้มห่างน้อยลงหรือไม่นะครับ เอาละครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่เราไปขอบคุณสปอนเซอร์กันก่อนนะครับกับ ห้า จี เบ็ท King ครับ แอดไลน์ไปที่ แอท ห้า จี เบ็ท ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับกับบริการเกมกีฬาที่เยอะที่สุดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าครับลาท่านผู้ชมทุกท่านไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ ลาไปเลยครับสวัสดีครับ